โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมนายธีรธัช มาลิชิน นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่สามมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมดีๆนะครับ ก็คือโปรแกรม Socretive นะครับสำหรับรายวิชาสื่อและนวัตกรรมภาษาไทยหนึ่งนะครับ เสนออาจารย์ดรสุทธิลักษณ์ สวรรยาวิสุทธิ์นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ ไป
เราเข้ามาในหน้าต่าง Socrative เราก็สามารถนะครับใส่ first name last name นะครับอีเมลนะครับใส่ password นะครับ confirm password แล้วก็ next นะครับตรงนี้ก็เลือก university แล้วก็เลือกสังกัดนครพนมนะครับไปจอยนะครับตรงนี้ก็เลือก teacher นะครับใส่เบอร์โทรนะครับแล้วก็ฟรีนะครับ ในส่วนของนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนชื่อห้องเรียนนะครับเปลี่ยนชื่อห้องเรียนตั้งชื่อได้ตามสะดวกของเรานะครับตรงนี้ก็เป็นการเพิ่มข้อสอบนะครับตั้งบทนะครับตั้งชื่อข้อสอบหรือแบบทดสอบของเรานะครับแบบปรนัยแล้วก็สามารถตั้งคำถามนะครับแล้วก็ใส่ choice นะครับตามที่เราจะตั้งคำถามแล้วก็นำไปสอบห้องเรียนนะครับผม ตรงนี้ตั้งเสร็จปุ๊บนะครับก็อย่าลืมนะครับติ๊กเฉลยแล้วก็ไปที่ติ๊กถูกนะครับก็แบบคำตอบถูกผิดนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่คำถามของเรานะครับก็เลือกคำตอบว่าคำตอบของเราเป็นถูกหรือผิดนะครับเลือกผิดก็ติ๊กถูกนะครับเป็นการยืนยันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกคำตอบแบบสั้นๆนะครับตั้งคำถามแบบสั้นๆแล้วก็ใส่คำตอบแบบสั้นๆนะครับผม ตรงนี้ใส่คำตอบของเรานะครับ เลือกใส่ตามช่องนะครับมีกี่คำตอบนะครับตรงนี้ก็สามารถแนบรูปได้ก็ใส่รูปปุ๊บแล้วติ๊กถูกนะครับตรงนี้ก็เป็นการคัดลอกลิงก์นะครับสามารถคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งให้นักเรียนทำได้เลือกทำตรงนี้ก็เป็นการเลือกวิธีตอบแล้วก็การตั้งค่านะครับตรงนี้ก็ให้นักเรียนทำเลือกหนึ่งสองสามก็เสร็จสิ้นนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำโปรแกรมดีๆของผมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย